สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส Dunkin' Donuts Coffee and Donut ทัวร์กูรู ทัวร์ของนักเดินทางที่รอบรู้เรื่องทัวร์
เนี่ยครับถ้าเกิดว่า ซื้อแล้วก็ ทานเลยนะฮะ ก็จะห่อเป็นกระดาษนี้แบบให้ แต่ถ้าเกิดว่า จะซื้อกลับบ้านกลับไปเมืองไทยนะครับก็สามารถที่จะบอกเขาแล้วเขาจะ ซีลนะครับนะฮะอย่างดีเลยครับนะเรียกว่าเก็บได้หลายเดือนเลยครับ
Long last love has arrived, and I thank God I'm alive.
เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ด่านแรกที่เจอเลยนี่ ขนมหวานครับช็อกโกแลต มีหลากหลายให้เลือกฮะ สำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตเนี่ยครับเราคงจะชื่นชอบอย่างมาก
There's nothing else.
แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีผลไม้
The thought of you leaves me.
เดี๋ยวมาดูนี่ฮะมาดูนี่ นี่ก็เป็นอินทผลัมครับ มีทับทิม หรือว่าผลไม้หลายๆอย่างนะครับนะคล้ายๆกับบ้านเราเลย
You're just too good to be true.
อันนี้ละกำฮะ เงาะ อันนี้มะเฟืองครับ ละมุด พริกมะขามมังคุด ฝรั่งมะม่วง โอ้ อยู่สเปนหรืออยู่เมืองไทยกันแน่เนี่ย นะฮะ มีสะระแหน่ผักชีครับ
I love you, baby.
โอ้ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะครับนะฮะ เรียกว่าที่ barcelona เนี่ยครับนะจะมีผักมีผลไม้เนี่ยนะครับนะฮะเรียกว่า ทำให้ตกใจเลย ไม่น่าเชื่อนะฮะ
Oh, pretty baby, don't bring me down.
กะหล่ำปีก็ยังมีฮะ
Baby, now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you.
ย่านนี้ครับก็จะขายขนมหวานครับโดยเฉพาะร้านเนี่ยนะฮะ ก็จะมีสารพัดเจลลี่เลยนะครับนะฮะโดยเฉพาะ หน้าตานะครับนะแปลกๆหลายอย่างเลยครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรูปไข่ดาวเป็นรูปปลาโลมามีเป็นลูกเทนนิสก็ยังมี นะฮะแล้วก็มีเส้นๆครับเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับเป็นรูปกลมเป็นหัวใจเป็นรูปดาวโอ้เยอะแยะมากเลยแล้วก็เด็กๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามามุงดูเนี่ยครับมาซื้อกันก็เยอะมาก ผู้ใหญ่ก็ซื้อเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับร้านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ขายลูกอมครับอมยิ้มฮะแล้วก็มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ทำรูปร่างหน้าตาก็ชี้ชวนให้น่ากินน่าทานเหลือเกิน
Oh, I want to hold.
แล้วก็ยังมีสารพัดถั่ว นะมีทั้งถั่วลิสงมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีถั่วอัลมอนด์ มีถั่วพิสตาชิโอเยอะแยะมากเลยนะครับก็วางเรียงรายเป็นถาดนะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เห็นแล้วก็น่าทานฮะ ร้านเนี่ยนะครับก็จะขายเป็นไอศครีมแท่งครับที่ตอนเด็กๆเนี่ยเป้มักจะเรียกว่าเป็นไอศครีมหลอดครับ ก็มีสารพัดรสผลไม้เลย มีทั้งสับปะรดมีทั้งมะม่วงทั้งกีวีทั้งส้มทั้งมะนาวโอ้เยอะแยะมากเลยฮะ เห็นแล้วก็น่าทานแล้วก็สีสันเนี่ยนะครับนะชวนสะดุดตามาก แล้วก็เกือบจะหลายๆร้านเลยในตลาดนี่ก็จะขายน้ำผลไม้ปั่นครับนะมีทั้งมะพร้าวปั่นมีสตรอเบอรี่มีกล้วยปั่นมีมะม่วงปั่นโอ้เยอะนะแล้วก็ผลไม้สดนะครับนะเรียกว่าขายก็เป็นกล่องนะฮะมีราคาบอกชัดเจนนะฮะอยากได้อะไรก็หยิบครับแล้วก็จ่ายตังค์ฮะ ก็ยังมีผลไม้สดๆครับมีลูกพีช มีองุ่น แล้วก็ ผักสดต่างๆเลยฮะเยอะแยะไปหมด นี่ก็เป็นสารพัดถั่ว อันนี้มี พริกสเปนครับนะฮะอันนี้น่าทานมากนะครับเข้าไปอบแล้วก็โรยเกลือครับ มีเห็ด มะเขือเทศลูกใหญ่ๆ
And let me love you, baby. Let me love you. Let me love you. Let me love you.
ทัวร์กูรู ทัวร์ของนักเดินทางที่รอบรู้เรื่องทัวร์ ขอเสนอทัวร์ยอดนิยม เดินทางช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม อิตาลี สวิส ฝรั่งเศส พิเศษสุด แวะอียิปต์ 9 วัน เพียง 75,555 บาท Happy England Grand Sale 8 วันทั่วทั้งเกาะอังกฤษ ราคา 59,900 บาท อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ 8 วัน เที่ยวอิตาลี แวะช้อปปิ้ง Foxtown Outlet ขึ้นยอดเขาทิสลิสลูเซิร์น ราคา 63,900 บาท Expo Yeso Korea 2012 6 วัน 4 คืน เที่ยวเมืองโบราณจินจู ดูงาน Expo แวะช้อปปิ้งและเที่ยวกรุงโซล จองด่วนจำนวนจำกัด ราคา 36,900 บาท สนใจสอบถามรายการเดินทางได้ที่ 02 291 7711 หรือ 085 233 7711 อาทิตย์หน้า The Insider ยังอยู่ที่ barcelona ประเทศสเปน ยังมีสถานที่น่าเที่ยวและสวยงามอีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ